คุณผู้ชมครับรถซิ่งแห่งชาติครับผมลองจาก Cefiro ก็ต้องเป็น Jazz GK แล้วเนาะคันนี้ได้ตัวท็อปเลย RS แท้แล้วก็มีของแต่งมูลค่ารวมๆในเกือบ สองแสน เลยครับ RS แท้ของแต่งแน่นๆคุณผู้ชมครับมานะเป็นแม็กทรง Mugen นะผมลาย เอ็ม เอฟ แปด ขอบ สิบหก นิ้วนะครับแล้วโช้คของเขาถุงลมสามารถยกขึ้นได้แบบนี้คุณผู้ชม โช้คถุงลมครับเป็นตัว สี่ วาล์วคุณผู้ชมครับเจริญจ้าทำการครับวันนี้นะมีรถมานำเสนอ หนึ่ง คันคุณผู้ชมเป็น Honda Jazz GK ครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า RS นะโมเดลปี สองพันสิบแปด แล้ว Minor Change เรียบร้อยนะครับก่อนดูคลิปเต็มคุณผู้ชมครับรบกวนหน่อยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะกับทาง Honda Jazz GK เราต้องขออนุญาตนี่กล่าวประวัติของทาง Honda Jazz เลยนะครับว่าเขามี generation ในบ้านเราเนี่ยทั้งหมด สาม โฉมนะมีเริ่มตั้งแต่โฉมแรกเลยจะเป็นโฉม จี ดี นะครับผมซึ่งจะมีหน้าที่ยาวๆยื่นๆนิดนึงนะเหมือนกล่องนะแหลมๆหน่อยนะแล้วก็มีการผลัดเปลี่ยนเป็นโฉมของโฉม จี อี นะครับผมซึ่งอีกโฉมหนึ่งเนี่ยโฉม จี อี เนี่ยเป็นโฉมอีกหนึ่งรุ่นนะที่ได้รับความนิยมในบ้านเราอย่างยาวนานแล้วก็มาเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งครับผมเป็น Jazz GK ซึ่งเป็นโฉมนี้นะก็คือโอ้โหคุณผู้ชมครับสุดๆแห่งความหล่อนะครับดีไซน์เนี่ยได้รางวัล Best Car มากมายหลายที่เลยนะครับผมแล้วก็ณปัจจุบันที่บ้านเราประเทศไทยก็คือจะยกเลิกการผลิตไปแล้วนะ Jazz GK จะมีเป็นทางของ Honda City Hatchback แทนนะครับแต่ทางต่างประเทศทางต่างประเทศจะมี Jazz ผลิตอยู่หรือเรียกว่า Honda Fit นะครับผมจะเป็นโฉมปัจจุบันก็คือเป็นตัวไฮบริดแล้วนั่นเองนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับคันนี้เนาะต้องที่ผมเกริ่นข้างต้นไป RS แท้ของแต่งแน่นๆคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะอย่างแรกเลยคุณผู้ชมครับสังเกตด้านหน้าก่อนเลยนะถ้าเกิดเดิมๆของ RS คุณผู้ชมบริเวณไฟหน้าเนี่ยมันจะเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์มีไฟ daytime มาให้ใช่ไหมอันนี้เจ้าของเก่าได้มีการไม่รู้ยังไงเขาเปลี่ยนเป็นไฟหน้าแบบหลอดฮาโลเจนมาแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้ไฟหน้า RS นะครับผมนะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้เลยว่าอยากได้ไฟหน้า RS นะครับหรือไม่ก็ด้านล่างนี้ติดต่อหาหาผมได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยเดี๋ยวทำการดูแลเพิ่มเติมให้นะครับส่วนต่อไปผู้ชมครับกระจังหน้าสวยๆของทาง Honda Jazz GK เนาะเขาจะมีคุณผู้ชมจะมี layer ทั้งหมดสอง texture นะอันดับแรกเลยทางด้านบนนะครับผมจะเป็นคิ้วโครเมียมแบบนี้ครับผมแล้วก็มีแดชบอร์ดของตัว RS นะครับติดมาให้จากโรงงานแบบนี้ตัดกับสี Piano Black สีนี้ด้านล่างมาสวยๆครับผมโลโก้ Honda สวยงามนะครับและนี้ part RS ทุกคนครับ part RS รอบคันมาให้แบบนี้เลย fitment แบบนี้คือสวยมากนะครับบางท่านเห็นแล้ว ทำไมด้านหน้ามันต่ำจังสามนิ้วเองคุณผู้ชมเห็นไหมสามนิ้ว นะครับอันนี้มีการอัปเกรดใส่โช้คถุงลมมาให้เออเดี๋ยวเราพาวนดูรอบรถกันนะครับอ่ะแล้วทางด้านข้างของเขาผู้ชมครับเห็น fitment นี่ไหมผู้ชมโอ้โห fitment ดูสิอาจจะดูกองกองกับพื้นนะครับผมแต่ไม่ใช่ปัญหาครับผมเพราะว่าเขาสามารถยกขึ้นได้คุณผู้ชมครับนะครับแล้วคันนี้ก็ได้เป็นแม็กมานะเป็นแม็กทรง Mugen นะผมลาย เอ็ม เอฟ แปด ขอบ สิบหก นิ้วนะครับซึ่งต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะว่าเจ้าของเก่าได้มีการแบะล้อมาเล็กน้อยนะครับผมจึงทำให้อาจจะกินยางทางด้านในอันนี้แจ้งลูกค้าทราบก่อนแล้วโช้คของเขาถุงลมสามารถยกขึ้นได้แบบนี้คุณผู้ชม เป็นไง ทั้งหน้าและหลังคุณผู้ชมสามารถยกได้หมดเลยนะครับแม็กสวยๆสีขาว clean ๆแบบนี้ fitment เมื่อเอาขึ้นสุดประมาณนี้ครับสามนิ้วสอดใช้งานปกติทั่วไปได้แน่นอนนะครับอ่ะด้านหน้าขึ้นได้แล้วด้านหลังคุณผู้ชมดูสั่งงานผ่านรีโมทได้เลยแบบนี้ครับ สวยงาม fitment ประมาณนี้คุณผู้ชม สามนิ้วสอดใช้งานได้จริงอยู่แล้วเนาะซึ่งส่วนใหญ่คนที่เขาโหลดรถกันอ่ะจะโหลดประมาณนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนี่สามนิ้วใช้งานทุกวันสบายๆไม่ต้องกังวลนะครับมาส่วนถัดไปสีบางเดิมรอบคันเป็นสีขาวนะครับแล้วตัว RS คุณครับจะได้ในส่วนของครอบกระจกนะครับผมเป็นสีดำมีไฟเลี้ยวมุมมาให้นะครับผมในใน trim ของตัว RS คุณครับคุณจะได้กุญแจแบบ Smart Keyless ทั้งสองฝั่งนะครับเพียงแค่เพียงแค่คุณสอดมือเข้าไป ปลดล็อกรถได้แบบนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง option ที่โอเคเลยกับทาง Honda Jazz เนาะนะครับผมด้านบนกันศาสตร์ตรงรุ่น Jazz GK ครบนะครับและคันนี้ครับผมถึงเราจะทำการแต่งมาแต่โครงสร้างต้องสวยโครงสร้างต้องเดิมนะครับ โครงสร้างผู้ชมดูนี่ mark หรือว่า spot นะผมเรียงตัวสวยชิดแบบนี้นะครับบริเวณด้านข้างจะเจอกับน็อตเสาบี นะครับน็อตต่างๆเดิม นะครับแล้วก็เพจคุณผู้ชมเพจต่างๆนะผมนะตอกหมุดนะครับผมไม่มีรอยแกะ โลโก้ต่างๆอยู่ครบรหัสเครื่อง แอล สิบห้า เดิมๆและอันนี้มีเพิ่มเติมมาเจ้าของเก่าได้มีการอัปเกรดของมาเพราะว่าอาการประจำรุ่นของ Jazz GK คือเสียงความเร็วเมื่อขับเราขับความเร็วสูงเสียงรบกวนจะเยอะมีการซับเสียงเพิ่มเติมให้รอบคันแบบนี้นะครับเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับแล้วเราคุณผู้ชมครับผมไม่ได้พูดไม่ได้พูดปากเปล่าผมมีส่วนของใบ cer ให้นะครับใบ certificate ให้เพื่อรับประกันว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมต่อหรือว่ากรอไมล์นะครับผมส่วนต่อไปคุณผู้ชมครับสิ่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมมา สวยๆเลยครอบฝาถังครอบมือเปิดเบ้ารองมือเปิดสีดำหล่อๆเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วรถแฮชแบ็กถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุมาตั้มเข้าด้านข้างคุณผู้ชมครับตรงนี้ต้องไม่เหลือแล้วนี่ mark สวยๆคมๆคุณผู้ชม นะครับอุ้ยประมาณนี้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันคุณผู้ชมครับด้านของทาง จี เค คันนี้เนาะนะครับผมอันดับแรกเลยนี่ให้ดูก่อนด้านท้ายสวยๆ clean ๆครับมีโลโก้อัปเกรดเพิ่มเติมให้นะครับโลโก้ Honda Fit มีให้ครบนะครับโลโก้ไฮบริดติดตั้งเพิ่มเติมมานะครับผมและคันนี้เจ้าของเก่าได้มีการเอาที่ปัดน้ำฝนออกไม่มีนะปัดน้ำฝนหลังอยากได้บอกเดี๋ยวใส่ให้นะครับเสาอากาศแบบสั้นสปอยเลอร์ต่างอยู่ครบแล้วก็ท่อคุณผู้ชมครับท่อในการอัปเกรดเพิ่มเติมให้เสียงไม่ได้ลั่นมากนะมีการเปลี่ยนแค่ปลาย head ยังอยู่ cat ยังอยู่นะครับผมมี diffuser หลังให้แบบนี้ สวยๆเลยคุณผู้ชมครับอ่ะเปิดมาคุณผู้ชม โช้คซับแรงนะผมนะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง นะครับน้ำมันไม่มีรั่วซึมคุณผู้ชม นะฝากระโปรงฝาท้ายเดิมน็อตฝาท้ายเดิมนะครับไม่มีการแกะถอดไขเนาะแผ่นบังสัมภาระไม่มีแล้วนะจ๊ะแจ้งลูกค้าก่อนเลยว่าเราไม่ได้ออกไปไหนนะมายังไงขายยังไงครับอยากได้บอกเดี๋ยวดูแลให้นะครับเปิดขึ้นมา นะครับผมอ่าทุกคนอาจจะทราบดีแล้วนะสำหรับแบรนด์นี้นะแบรนด์ Brown Luxury นะครับเป็นสำนักแต่งชื่อดังของชาวไทยเรานะเองนะที่มีการรวมรถของการคนที่แต่งแนว flat style กันอยู่แล้วเนาะโช้คถุงลมครับเป็นตัวสี่วาล์วคุณผู้ชมครับซึ่งการทำงานของตัวสี่วาล์วกับตัวสองวาล์วจะต่างกันนะครับถ้าตัวสี่วาล์วจะทำงานแยกกันชัดเจนนะคู่หน้าคู่หลังคือสี่วาล์วแปดวาล์วคือจะแยกล้อต่อล้อเลย ยกซ้ายหน้ายกขวาหน้าแบบนี้สามารถทำการแยกอิสระได้นะครับอ่ะคุณผู้ชมครับมาดูฝาด้านหลังกันห้องผู้โดยสารแถวสองนะครับผมมาดึงตะเข็บดูลองแซนด์วิชต่างๆอยู่ครบไหมผู้ชมครับมาดูนี่อื้อหือเป็นไงสปอตต่างๆคุณผู้ชมครับเรียงตัวสวยชิดแบบนี้นะครับสีบางเดิมไม่เคยมีการกลับสีมาใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะด้านหลังสวยเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันผู้ชมครับบานที่เราใช้งานบ่อยที่สุดก็คือบานหน้านั่นเองนะครับดึงโครงสร้างเลยคุณผู้ชมปรับเข้าให้นี่สปอตต่างๆคมๆคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ด้านข้างสติกเกอร์เดิมโรงงานของเขายังคงมีให้อยู่นะครับนะน็อตต่างๆมีการขยับแกะถอดไขเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นครับโดยรวมคุณผู้ชมครับผมมองว่าโครงสร้างต่างๆสวยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดูหัวใจหลักกันครับว่าห้องเครื่องต่างๆจะเดิมไหมเดี๋ยวไปดูกันครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันครับเครื่องยนต์ แอล สิบห้า ครับผม VTEC โอ้โหเครื่องนี้คุณผู้ชมครับบอกบอกรู้ๆกันอยู่เนาะว่าทั้งแรงประหยัดเนาะขนาดก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันคุณผู้ชมครับนี่มาเริ่มเลยคุณผู้ชมครับเครื่องเดิมแห้งๆ แอล สิบห้า นะ VTEC สวยๆคุณผู้ชมครับห้องเครื่องผมให้ประมาณเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วฝั่งขวามือคุณผู้ชมครับมาเริ่มกันดูนะฝากระโปรงหน้าเห็นไหมคุณผู้ชมครับมีร่องรอยการแกะนะอาจจะมีการเปลี่ยนใส่ฝาคาร์บอนมาเจ้าของเก่าอาจจะมีการแต่งซิ่งมาอันนี้เราไม่รู้แต่เบื้องต้นไม่มีการชนหนักแน่นอนเพราะว่าเป็นฝากระโปรงเดิมอยู่คุณผู้ชมนะครับอ่ะด้านข้างบริเวณสะโพกเอ้ยบริเวณแก้มคุณผู้ชมครับสวยๆน็อตเดิมๆแบบนี้นะครับคานหน้า สวย แบบนี้นะครับผมและส่วนถัดไปก็คือบริเวณ ซ้ายมือคุณผู้ชมครับเช่นเดียวกันนะครับผมนะโครงสร้างต่างๆจะต้องสวยแบบนี้ครับนี่เห็นไหมมีรอยแกะนะครับที่ผมแจ้งไปเนาะอาจจะมีการใส่ฝาคาร์บอนมาอันนี้เราไม่ทราบแต่เบื้องต้นเป็นฝากระโปรงเดิมไม่ได้เปลี่ยนฝากระโปรงมาเออนะครับผมนะเบื้องต้นครับผมสวยงามคุณผู้ชมนะครับผมใครกำลัง เล็งอยากได้ Jazz GK เนาะแล้วยิ่งเป็น RS ด้วยคุณผู้ชมครับเพราะว่า RS เนี่ยมันหายากอยู่แล้วในท้องตลาดไม่ค่อยจะมีนะครับแล้วคันนี้ของแต่งคุณผู้ชมครับโหเราวนเมื่อกี้เนาะสวยๆเลย fitment กำลังสวยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราย้ายครับผมจากด้านนอกไปด้านในครับว่าเขามี option อะไรมาให้บ้างไปดูกันครับคุณผู้ชมครับเรามานั่งภายในห้องโดยสารของ Jazz GK กันครับผม อึ๊บอ่า โอ้โหผู้ชมไม่ได้ขึ้นมานั่งแจ๊สนานมากนะครับ โอเคมาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องยนต์กันครับผมนะว่าชึ่งเดียวติดไหมคุณผู้ชมครับรถแต่งเสียงจะดังไหมผมเกริ่นมาแล้วว่าคันนี้ท่อไม่ได้ดังมากอ่ะเหยียบเบรกครับกดปุ่ม push start โอ้โหคุณผู้ชมครับ กิ๊งๆเลยนะ เดินนิ่งๆเลยนะครับชึ่งเดียวติดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันคุณผู้ชมครับว่าเขามีฟีเจอร์อะไรมาให้บ้างเนาะณเวลานั้นนะปี สองพันสิบแปด เขาเปิดตัวมานะครับนะมาเริ่มคุณผู้ชมครับอย่างแรกที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะก็คือเบาะนะครับผมเบาะได้เป็นเบาะผ้าคุณผู้ชมเนี่ยครับใช่ครับอันนี้คือตัว RS ตัวท็อปแต่คุณได้เบาะผ้านะครับแต่ไม่ต้องกังวลไปครับเรามีโปรโมชั่นให้สิทธิพิเศษให้ก็คือถ้าเกิดคุณชอบนะหรือหลงรักในเบาะหนังคุณผู้ชมครับ Regent Home Car ครับมีโปรโมชั่นให้สามารถอัปเกรดครับผมจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังให้ทุกที่นั่งและอัปเกรดไม่ใช่อัปเกรดแค่เบาะนะแผงข้างด้วยบุหนังให้หมดทุกอย่างนะครับอ่ะแต่เบื้องต้นเบาะผ้าอันนี้ที่ใส่อยู่นะก็คือเป็นเบาะเดิมของเขานะปีกเบาะต่างๆสวยงามไม่มีรอยยับยุยี่ใดทั้งสิ้นเดินได้คมๆเลยคุณผู้ชมนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยตัว RS คุณผู้ชมครับมันจะได้พวงมาลัยแบบนี้จะเป็น multifunction นะแล้วก็มี paddle shift ให้ตรงก้านปัดพวงมาลัยนะครับพร้อมกับมีระบบของ Cruise Control ที่มีมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะครับดีไซน์เป็นสามก้านแบบนี้วัสดุเป็นหนังยูรีเทนนะครับแล้วก็ปรับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ระดับนะครับผมนะปรับใกล้ไกลสูงต่ำได้นะครับผมด้านขวามือของผมนะจะเป็นในส่วนของตัววัดเออเขาเรียกว่าแรงลมของโชคของลมนะมีการขึ้นเนี่ยชัดเจนว่าอยู่ที่กี่บาร์กี่บาร์กี่ปอนด์หรือหรือกี่ปอนด์เนาะนะครับส่วนต่อไปจอกลางคุณผู้ชมครับอันนี้จะได้เป็นจอหกนิ้วจากโรงงานมาเป็นจอ default เลยตัว RS จะมีจอมาให้เนาะซึ่งเขารองรับมือถือในการเชื่อมต่อบลูทูธได้ครับผมนะเสียบสาย ยู เอส บี ได้แต่ยังไม่สามารถเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ได้อันนี้แจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนนะครับกล้องส่องถอยมีมาให้เรียบร้อยครับผมนะปรับในส่วนของมุมมองทั้งหมดสามมุมมองคุณผู้ชมครับสวยงามนะกล้องชัดแจ๋วนะครับกล้องไม่มีแตกใดทั้งสิ้นนะครับผมส่วนต่อไประบบปรับอากาศคุณผู้ชมครับระบบปรับอากาศตัว RS นะครับคุณจะได้ปรับอากาศแบบเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ test แรงลมกันโอ้โหคุณผู้ชม ช่ำๆเลยนะแรงลมช่ำๆเลยคุณผู้ชมนะครับซึ่ง โตโยต้ากับ Honda คุณผู้ชมครับแอร์เย็นมากแล้วก็น่าไปทำแอร์ด้วยนะไม่น่าทำแค่รถนะนะครับอ่ะส่วนต่อไปเกียร์คุณผู้ชมครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะผมแบบแบบ CVT คุณผู้ชมครับเข้าต่างๆไม่มีกระไม่มีกระตุกนะนี่ชิดๆเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ข้อดีของ CVT ก็คือเขาจะเปลี่ยนเกียร์แบบ smooth ข้อเสียมีคุณผู้ชมครับเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างเปราะนะครับวิธีการดูแลเกียร์ชุดนี้หนึ่งห้าม kick down บ่อยอย่าซิ่งมากคุณผู้ชมครับสอง service น้ำมันเกียร์ให้ถึงทำก่อนระยะได้ยิ่งดีนะครับเกียร์จะอยู่กับเราไปนานๆเนาะส่วนต่อไปเบรกมือเป็นแบบ manual นะครับที่พักแขนตรงกลางไม่มีมาให้นะแจ้งให้ทราบไว้ก่อนนะครับอ่ะอันนี้เรา warm เครื่องได้มาสักครู่นึงนะเดี๋ยวเราขออนุญาตเร่งเครื่องหน่อยแล้วกันมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับคุณผู้ชมครับแล้วส่วนถัดไปเนาะนะครับเสน่ห์ของแจ๊สทุก generation ก็คือบริเวณด้านตรงเสา A เนี่ยหรือตรงกระจกกระจกหูช้างคุณผู้ชมครับเห็นไหมมันมีเป็นกระจกแบบนี้คุณผู้ชมจึงทำให้ทัศนวิสัยเมื่อเราเลี้ยวหรือว่าเราขับขี่จริงเนาะมุมอับสายตาจะไม่ค่อยมีอันนี้เป็นข้อดีของแจ๊สเลยนะครับและคันนี้ได้เป็นการติดฟิล์มใสรอบคันเป็นฟิล์มซิ่งคุณผู้ชมนะครับข้อดีคือจะเห็นภายในสวยๆข้อเสียครับร้อนอย่างเดียวเลยนะครับถ้ารับได้คือจบทุกอย่างนะครับผมส่วนต่อไปคอนโซลกลางคุณผู้ชม วัสดุเป็นพลาสติก เอ บี เอส ครับตัวท็อปนะครับได้พลาสติก เอ บี เอส มาแต่ข้อดีมีคันนี้ก็คือไม่มีแตกรายงานใดๆทั้งสิ้นคอนโซลสวยงามแล้วก็ส่วนทางด้านขวามือของผมตัวนี้ผู้ชมครับเขาจะมีปุ่ม traction control มาให้แล้วก็เป็นปุ่มของปุ่ม Econ เนาะเมื่อเรากดก็จะประหยัดพลังงานไปได้เนาะหรือที่ติดตั้งเพิ่มเติมมาคือการบังคับโช้คถุงลมนะครับจะมีทั้งหมดสามปุ่มคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างคุณผู้ชมครับสังเกตบริเวณด้านข้างตรงนี้นะที่ผมแจ้งข้างต้นไปจะมีในส่วนการเปิดปิด traction control นะปุ่ม Econ Mode นี่ครับติดตั้งเพิ่มเติมมาสามปุ่มตรงนี้เนาะด้านซ้ายสุดผู้ชมครับจะเป็นการสั่งงานใช้งานของปั๊มลมนะครับกดดันล่างสุดครับเป็นการเติมลมให้เต็มแท้งนะครับดันขึ้นหนึ่งครั้งจะเป็นการหยุดเติมลมแต่ไม่สามารถกดปุ่มได้จะกดไม่ได้ จะสั่งการใช้งานครับดันขึ้นหนึ่งทีแล้วเป็นการกดได้เลยนะครับด้านหน้า ด้านหลัง ยกขึ้น ยกลง แค่นี้เลยครับทำงานง่ายๆนะครับผมเป็นใช้งานง่ายมันไม่ได้ใช้งานยากเลยนะครับแล้วก็เบื้องต้นนะก็คือออปชันนี้ก็ถือว่าครบแล้วในความเป็นตัวท็อปเนาะนะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราย้ายจากด้านหน้าจนกลับไปด้านด้านหลังกันมาดูความคุ้มค่าของ Jazz จี เค ครับผมว่าเขาจะกว้างขวางขนาดไหนไปดูกันครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามานั่งห้องผู้โดยสารแถวสองของ Jazz จี เค กันนะครับว่าจะเพียงพอต่อการใช้งานไหมนะปี สองพันยี่สิบห้า ปัจจุบันตอนนี้เนาะ นะครับเบื้องต้นครับผมเป็นคนที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคุณผู้ชมครับมาดูกันว่าพื้นที่ใช้สอยประมาณไหนนะสังเกตเบื้องต้นครับ legroom ผมเนี่ยประมาณสักสามกำปั้นได้เลยนะครับสองกำปั้นครึ่งถึงสามกำปั้นเนาะเนี่ยขออนุญาตปรับหมอนกันหนึ่งทีนะอึ๊บ อ่ะปรับหมอนขึ้นมาสไลด์โก้เล็กน้อยครับโอ้คุณผู้ชมกว้างเลยโปร่งเนี่ยครับผมโล่งมากแล้วก็ headroom ของผมได้ประมาณกำปั้นครึ่งนะครับโอเค เพียงพอต่อการใช้งานผู้ชมครับแล้วก็วัสดุต่างๆเป็นเบาะผ้ารอบคันเนาะนะครับที่พักแขนตรงกลางไม่มีมาให้นะคุณผู้ชมแจ้งให้ทราบเลยไม่มีนะเบาะเป็นเบาะผ้าสวยๆเลยนะครับนุ่มๆนั่งสบายนะครับแล้วก็ตรงด้านหลังจะไม่มีในส่วนของที่เสียบ ยู เอส บี ต่างๆเนี่ยไม่มีมาให้นะครับแล้วก็ข้อดีของ Jazz จี เค ก็คือเป็นจุดขายของเขาเลยแม้ตั้งแต่รุ่นโฉมแรกโฉม จี ดี เนาะคือการพับเบาะสุดอเนกประสงค์ครับอย่างแรกเลยนะคือการพับแบบ หกสิบ สี่สิบ ครับพับลงแบบนี้ นะครับจะเป็นการเรียบเนียนแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับจะเรียบเนียนเลยสามารถนะผมวาง topper นอนได้อันนี้ไม่ใช่เรื่องพูดเล่นด้วยวางได้จริงๆผมเคยเห็นตามสื่อนะผู้ชมครับเอาพวกรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นหลังรถได้เลยคุณผู้ชมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูสองฝั่งคุณผู้ชม นะครับวิธีการพับง่ายๆดึงดึงสลักลงผลักลงมาแค่นี้เองคุณผู้ชมครับพื้นที่ใช้สอยของเขามันจะเรียบเนียนเลยเป็นพื้นผิวเดียวกันแบบแบบนี้อันนี้คือการพับแบบ step แรกคุณผู้ชมครับกรณีใส่ของแนวยาว นะครับอย่างที่สองเมื่อเราสมมติจินตนาการมาว่าเราซื้อพวกต้นไม้คุณผู้ชมครับเรายกเบาะขึ้นได้เลย แบบนี้ครับ เป็นไงพื้นที่ใช้สอยคุณผู้ชมครับเราจะได้จากความสูงอย่างนี้มาอ่าอันนี้ก็เป็นข้อดีของทาง Honda Jazz เลยนะครับซึ่งการพับเบาะอเนกประสงค์เนี่ยในท้องตลาดเราครับมีไม่กี่รุ่นที่จะทำได้แบบนี้นะครับอ่ะประมาณนี้โดยรวมคุณผู้ชมครับถือว่าครบมากเนาะเป็นรถซิ่งแล้วก็เป็นรถบ้านได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันเรทผ่อนครับแล้วก็โปรโมชั่นครับที่เราจัดให้คุณในวันนี้ครับ เป็นไงครับผู้ชมครับกับทาง Honda Jazz GK นะครับที่ผมนำมาเสนอวันนี้เนาะถือว่าคุ้มค่าและครบและจบมาแล้วผมมาในราคาสุดพิเศษครับหน้าป้ายผมตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับหากคุณเห็นคลิปนี้แล้วมาจากคลิปนี้นะครับรับส่วนลดไป สี่แสนห้าหมื่น ถ้วนเท่านั้นนะครับเรทผ่อนต่อเดือนอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเนาะขึ้นอยู่เครดิตของลูกค้านะครับแล้วทางเรามีบริการจะส่งรถให้ได้ทั่วไทยครับส่งเซ็นไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับหากคุณสนใจรถ จี เค คันนี้ครับผมด้านล่างได้เลย add ไลน์ไปที่ วาย ที Regent ครับหรือเบอร์ติดต่อด้านล่าง ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง ครับผมเจจาก Regent Home Car และทีมงาน Regent Home Car ทุกท่านพร้อมดูแลลูกค้าทุกคนแน่นอนนะครับหรือถ้าเกิดอยากสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ครับด้านบนนี้ได้เลยสแกนได้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ไปด้วยนะวันนี้ผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ